เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ 16 นะครับมกราคม 67 ในสมาชิกซึ่งตรงกับวันอังคารนะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ค่ะประจำและขอสวัสดีนะครับพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องเบาทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในสมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อสู้กันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันอังคารที่ 16นะครับผม นะครับก็ลุ้นเหนื่อยลุ้นปังกันทุกวันกับแนวทางฮานอยผมในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆแล้วก็ปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางสำหรับแนวทางผมในสมาชิกนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ใครชื่นชอบแนวทางเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะครับเข้าไปชมในบ้านได้เลยในสมาชิกนะเนาะนะวันที่16ตอนเช้าเนี่ยผมส่งเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเข้าไปในบ้านและ เม็ดเดียวรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับเจาะ2รอบติดนะสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยผมจะให้3ที่นั่งนะครับสำหรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ทัก ATJ789 ชุดนี้เข้าไปในบ้านได้เลยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าใครชื่นชอบแนวทางรัฐบาลไทยในมาชิกนะครับเนาะโอ้สำหรับเมื่อคืนนี้นะที่มาชิกขอย้อนเมื่อคืนนี้หนึ่งทั้ง ฮานอยแล้วก็ ลาวพัฒนาเมื่อคืนในมาชิกนะครับเนาะโอ้โหเหนื่อยเลยนะครับขออภัยพี่มาชิกไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับเป็นชุดเจาะฮานอยเมื่อวานนี้ก็เหนื่อยเลยแล้วค่อยไปสรุปผลกันนะครับเนาะแต่ว่าลาวพัฒนายังมาในตัวเด่นอยู่นะลาวพัฒนานี่ยังไม่หลุดนะครับพูดถึงลาวพัฒนานี่ยังไม่หลุดในตัวเด่นนี่ยังมาอยู่นะครับแต่ว่าเจาะ3รอบนะครับหยุดที่3รอบสำหรับในชุดเจาะนะครับเนาะ นะครับแต่ว่าลาวพัฒนาผมเนี่ยนะครับเนาะ อย่างว่างก็จะว่างเว้นหนึ่งก็จะเข้าอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเมื่อคืนเนาะนะครับมาที่ตัวเด่นนะมาชิแต่ว่าแนวทางยังเดินดีอยู่ก็ตามต่อสำหรับลาวพัฒนาแต่ว่าฮานอยวันนี้นะครับเนาะเราค่อยไปสรุปผลกันแล้วค่อยคุยกันนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะการนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณา กับแนวทางฮานอยวันนี้ตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะที่มาชิกนะครับขอ เรียนกับพี่มาชิกไปก่อนว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับนะเพราะตัวเลขคำมาจากแนวทางสูตรนะถ้าสูตรเดินก็ ปังนะประมาณนั้นนะถ้าสูตรเรา ไม่เดินเราก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรประมาณนี้นะไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะครับสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางผมนะครับขอบคุณที่มาชิกทุกคนที่ติดตามและยังไว้ใจแนวทางผมมาโดยตลอดนะครับแต่ก็ทำให้เต็มที่นะพี่มาชิกครับผมก็ทำเต็มที่ทุกๆครั้งทุกๆแนวทางนั่นแหละนะครับเนาะอันนี้เป็นคำเตือนในมาชิกนะครับ มาดูเมื่อวานเลยนะมาชิกเมื่อวานนี้ขออภัยพี่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันเหนื่อยเลยสำหรับแนวทางฮานอยผมเมื่อวานขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะนะครับโอ้โหนะพี่มาชิก พี่สมาชิกบางคน จะไปแก้กับเราแล้ววันนี้โอ้โหเราก็มาในตัวเด่นซะนี่ในสมาชิกนะครับเราก็ทำเต็มที่แล้วนะสมาชิกนักรบย่อมมีบาดแผลเนาะนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะมาดูสรุปผลกันเลยนะสมาชิกไปกระยาวนิดหนึ่งเพราะเมื่อวานนี้สูตรไม่เดินนะครับเมื่อวานนะครับ วันนี้จะผมปรับสูตรนะวันนี้ผมแก้ไขสูตรนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับชื่นชอบแล้วคอยติดตามกันเนาะตามน้อยกิจใน954นะไปยาวๆเลยเพราะว่าแนวทางเมื่อวานไม่เดินนะสมาชิกนะครับโอ้โห2กับ3นี่2มารอบเดียวเองในสมาชิกเนี่ยมารอบนี้นอกนั้น ไม่ลงเลยในสมาชิกนะครับ นี่นะครับเนาะเพราะผมให้2กับ3เมื่อวานนี้โอ้โหเป็นวันอะไรเนี่ยนะครับ <coughs> นะครับเมื่อวานเป็นวันอะไรเนี่ย ดับสนิทเลยนะสมาชิกนะครับหามลงเลยเมื่อวานนะครับ ทั้งเวท ที่นี่แหละนะพี่สมาชิกหน่อยฮานอยนี่หามลงเลยเมื่อวานนี้นะครับขออภัยพี่สมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับสลับอย่างฮานอยเมื่อวานอ่ะนะครับสลับวันนี้ก็ตามกันต่อเบิ้ลก็ไม่ลงนะเมื่อวานนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับอ่ะ วันนี้ไปกันต่อนะวันนี้ผมปรับสูตรนะสมาชิกถ้าเกิดชอบแคปไว้จดไว้เนาะถ้าไม่ชอบพี่สมาชิกก็ให้ชมเป็นแนวทางไปนะครับแต่เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางสำหรับแนวทางผมขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อสลับ ฮานอยวันที่16นะครับวันนี้นะครับเนาะนะครับ วันนี้เป็นวันครูนะครับ ขอลงรายละเอียดตัวเลขกันเลยฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอย นะครับวันนี้ นะ วันที่16เนาะ /1/67นะครับ นี่เลยนะครับเนาะสวัสดีพี่มาชิกคุณผู้ที่มาติดตามใหม่ด้วยนะครับเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่อทีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเนาะ นะครับถ้าจะไม่มั่นใจยังไงก็ให้ชมแนวทางผมไปก่อนนะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับเนาะนะครับ เต็มที่ทุกครั้งนะครับมาดูในตัวเด่นผมเลยวันนี้นะสมาชิกนะครับเนาะ อันนี้แนวทางสูตรนะครับ เด่นวันนี้ผมให้ตัวนี้นะครับ5กับ6นะ5กับ6นั่น นะ5กับ6พี่น้องวันนี้จับพี่น้องให้เลยนะมาชิก5กับ6 6กับ5นะครับ ชอบแคปไว้จดไว้นะครับขอให้มาขอให้ลงสลับวันนี้นะมาชิกนะครับเนาะ นะแล้วก็มาตามก็ด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะจับคู่เด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นนะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวมี52นะ53นะ54นะครับ60 67 68นะอันนี้68ผมให้ระวังเบิ้ลไว้วันนี้นะครับ55ครับ66นะนี่เลยสำหรับ แนวทางเบิ้ลนะฮิมาชิกนะครับเนาะนะครับ เมื่อวานเบิ้ลไม่ลงวันนี้ให้ระวังเบิ้ลไว้อีกวันนี้นะครับเนาะนะครับ นะครับ เบิ้ลไม่มาเมื่อวานนะครับเนาะปกติเขาจะมาวันละรอบเมื่อวานนี้ไม่มานะครับวันนี้ไม่แน่นะครับสลับในทางฮานอยเพราะว่าเขาจะมาครับ บางทีตัวเลขเข้ามาซ้ำไปซ้ำมานะฮานอยนะมาเช็คนะครับอันนี้เราเดินตามสูตรนะครับ มาดูตัวนี้เลย5กับ6เนี่ยจับคู่ได้เลยนะ5กับ6 จับคู่ได้เลยนะมาเช็คนะครับเนาะเดี๋ยวจะระวัง9ด้วยไหมนะครับเนาะอ่านว่าไปนะครับ52 53 54 60 67แล้วก็68นะมาดูตัวนี้เลยนะมาเช็คนะครับเนาะยังไงขอให้มาในตัวนี้เนอะนะครับยังไงขอให้มาในตัวนี้นะอันนี้6886นะครับ แล้วก็อันนี้5225นะอันนี้คือสูตรใหม่นะครับเทียบเคียงแล้วเขาเดินดีก็เอามาให้พี่สมาชิกได้ชมกันอันนี้ระวัง6กับ9ด้วยเด้อ นะครับอันนี้แนวทางเบิ้ลนะถ้าชื่นชอบเบิ้ลระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้สำหรับแนวทางเบิ้ลนะครับเมื่อวานไม่ลงนะครับวันนี้ต้องเฝ้าระวังอีกรอบหนึ่งสำหรับเมื่อ สายเบิ้ลนะครับ56จะพูดได้เลยระวัง9ด้วยนะสมาชิกนะเพราะว่า บางครั้งเขามาตีลังกานะครับระวัง6กับ9นะครับนะขอให้โชคดีกันนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวนะครับ แล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวเด้อนะครับเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวเนาะ3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเด่นเด่น3ตัวชุดแรก2 5 3นะครับแล้วก็7 6 0นะครับแล้วก็3 6 8นะนี่เลยนะชุด3ตัวนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับ น้องเหมียวร้อง น้องเหมียวข้างบ้านร้องนะครับ สงสัยจะส่งสัญญาณว่าขอให้มา2ตัว3ตัวนั้นว่าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนให้รอบหนึ่งนะสมาชิกสำหรับ ฮานอยประจำวันที่16นะครับ วันตรงกับวันอังคารวันนี้นะ5กับ6 6กับ5จับคู่ได้เลยนะแล้วก็2ตัวเด่นก็มี52 53 54นะครับ แล้วก็60 67 68นะสมาชิกผมนี้ใน52กับ68นะระวัง6กับ9ด้วยนะครับระวัง6กับ9สำหรับใครที่มีกำลังนะบางครั้งเข้ามากลับหัวนะครับแล้ว เบิ้ล55กับ6หรือใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูแล้วกันแต่5 6 6 5นี่จับคู่ได้เลยนะครับก็ขอโชคดีกันสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัววันนี้นะขอให้ลงขอให้มาเนาะแล้วก็3ตัวเด่นก็มี2 5 3 7 6 0แล้วก็3 6 8นะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้ฮานอยผมวันนี้นะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวเลยเด้อสำหรับวันนี้นะครับจะได้ โป๊ะกลางๆกันนะครับสำหรับวันนี้ผมปรับสูตรใหม่นะสมาชิกนะครับขอโชคดีกันนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะอย่าลืมนะสมาชิกใครที่ชอบไม่เดียวรัฐบาลไทยผมทักเข้าไปในบ้านได้เลยเด้อ AT7789 นะครับบอก น้องแอดผมว่าเข้าบ้านเบาทีนะครับต้องบอกว่าเข้าบ้านเบาทีนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับจะได้ไม่งงกันนะครับเนาะก็เต็มที่เหมือนเดิมนะเต็มที่ทุกครั้งนับสลับแนวทางผมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆแล้วขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกนะครับที่มาติดตามใหม่เนาะนะครับ แนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะแนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขสำหรับแนวทางผมไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆแนวทางนะสมาชิก นะถ้ายังไม่มั่นใจก็ให้ชมเป็นแนวทางไปก่อนนะครับเนาะนะครับแต่บางครั้งในการ ตัดสินใจนะโอ้ยลังเลใจก็เป็นบ่อกเกิดแห่งความไม่แน่นอนใจนะครับอันนี้พูดกันยาวๆกันนะครับเนาะนะครับแต่ก็เต็มที่ทุกครั้งนั่นแหละเต็มที่ทุกทางแต่สำหรับ ผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนด้วยวันนี้นะครับเนาะขอโชคดีกันทุกคนนะมีความสุขกันเยอะๆวันนี้นะครับไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the